วันนี้ก็มาอยู่ ที ซี จี อีกแล้วนะ แพ้ไปนะ สองเกม เสียดายจัด วันนี้เรามาเอาเด็กแบบ เด็กแบบตึงๆมั่ง ก็ ก็เล่นไม่ได้ตึงเท่าพวกเขาหรอก แต่เด็กก็ตึงอยู่อะ มาดูดิแล้วเราจะแพ้อีกไหม โอ้เวลเยอะจังอะ <laughs> ชอบติดจี้สองจี้ อะไรนะ เอ่อ เด็กเด็กพืชติดจี้เด็กน้ำนี่นะ โอ้ น่ากลัวจัด ฮิวไม่รู้จะฮิวยังไงละ โอ้ย เสียงเกมอย่างดังอะทุกคน แค่นี้พอ อ่า เอ้เราเริ่มคนหลังหรือคนก่อนนะ โอ้โห อยากเริ่มหลังนะ <laughs> เด็กนี้ ได้เริ่มหลังเป็นยอดดี เฮ้ย นี่ถ้าเขาทอยหัว สิบหกครั้งติดขึ้นมาเป็นไงล่ะเนี่ย เรารีบวางอย่างนี้ทำให้ ทำให้เชมินอีกตัววางไม่ได้นะ <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ จบเทิร์น เราตามธรรมเนียมนะ ให้สองตา เขาเล่นเด็กน้ำนี่ ไอตัว ชื่ออะไรนะ ไซรัส ไม่ไม่ใช่ ใครอะไรนะ <laughs> ไอตัวเทพน้ำอ่ะ เออ ตัวนั้นแหละ <laughs> อืม อาเซอุสก็ขยันขึ้นมือจัง มา เทิร์นหน้าเราก็ได้เริ่มตีแล้วนะ แล้วก็ติดจี้ให้อาเซอุส อ่า โยนเหรียญแล้วติดฟีดนะ ใบนี้ โอ้ นี่ไง ใบนี้เนี่ย ชื่อพอเกีย เออ พอเกีย <laughs> โอ้ รู้งี้ ใช้อัมอาจาแมนดีกว่า อ่ะ ฮิวไปก่อน เราก็ใช้อาดาแมนด้วย เราโดนแค่ห้าสิบนะ เฮ้ย เฮ้ย โดนแค่สี่สิบ ขออภัย ขออภัย โอ้ เราก็ติดจี้ให้อาซิอุสเลย ลูกพ่อ จะชนะตั้งแต่แรกเลยไหมนะ หิวอีกแล้ว หิวไปก็เท่านั้นนะ ตาหน้าเราก็เอาอาซิอุสขึ้นไปตีแล้วนะ โอ้ร้อยเจ็ดสิบป่ะทุกคน ต้องตีถึงสองที นี่ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีไอ้ยูธาตุน้ำที่แบบว่าย้ายจี้ได้นะ ไม่มีเชมินลดคอร์สแต่เราก็เอาขึ้นไปละ ทุบให้ตายก่อนเลย เอาแต้มแรก เป็นสายใจร้อนแล้วด้วย ไป หายไป เขาจะเอาอะไรขึ้นมา เอาอีวีหรือเอาพอเกียร์มันก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละ เว้นแต่จะมีมิตตี้นะ มิตตี้ก้อยสามนี่ก็ร้องไห้เลยอะเออมา เฮ้ย โอเค ค่อยยังชั่วทุกคน ยืดชีวิตไปอีกตา ก็โดนเปิดก่อนสามสิบ ก็จะเหลือเลือดร้อยสามสิบ ฮิวสิบ ฮิวเป็นยี่สิบแล้วทุกคน <laughs> ฮิวเอ้ย ฮิวเป็นสามสิบ ฮิวยี่สิบ อ่ะ ฮิวอีกสิบ สามสิบ เขาตีมา ในมือเขาน่าจะมีเลสนะ เราก็เขาอาจจะมีอิริดะบนมือนะ ถ้าตีเราก็ทำไปร้อยห้าสิบ เขาก็จะเหลือยี่สิบ เรามีไซรัสบนมือ ถ้าเขาไม่มีฮิว อาจจะแพ้ก็ได้ทุกคนตอนนี้ <laughs> ใจแป้วอีกแล้ว ถ้าเขามีฮิวอะ ถ้าเขามีเลส ยังไง ถ้าเขาย้ายไปเราก็ยังมีไซรัสอยู่อะ เขามีเลสแน่เลยทุกคน เขามั่นใจอย่างเงี้ย เอาคิดหนักนะ คิดหนัก คิดหนักงี้ คือเขาให้เรากดยอมแพ้หรือว่าไงวะ หรือว่าแบบขู่วะ หรือว่า หรือว่าไม่มีเลสบนมือยังไงกันแน่ มีเลสหรือว่ามีไอหัวเหม่งก็ เราก็ลำบากทั้งนั้นแหละ ถ้าเขาถอยเราก็เอาไซรัสตามไปตี ไอ้เขาอาจจะยอมแพ้แล้วก็ได้นะ ไม่ยอมเล่นอย่างนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมมัน มันชอบดึงเวลานะไอ้พวกนี้ จะแพ้แล้วดึงเวลาหรือจะชนะแล้วดึงเวลาก็สับสนเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะสิบวิแล้วถ้าเขาไม่ตีเรานี่ พอเกียร์ตัวนี้ก็ไปหวั่นนะ อ่า เราก็ชนะลำสักหน่อยอะทุกคน ลำหน่อย ชนะแล้วลำหน่อย <laughs> อ่า เปิดมา ตาแรกของคลิปก็สวยเลย คว้าชัยชนะไปก่อนหนึ่งตา รอดูตาต่อไปก่อน มาตาที่สอง โอ้โห เจอพอเกียร์อีกวะเนี่ย เวลสี่ห้าเลย เออ มันต้องงี้ เราได้เริ่มหลัง แล้วอาเซอุสก็ขึ้นมือ เอ้ย ยังก่อน เริ่มหลังแต่อาเซอุสขึ้นมือใบแรกนี่ก็ อืดเลยนะ อ่า ไม่ใช่ตัวไอ ตัวถีบ ถีบเบนซ์เรา ก็ ก็ดี เด็ก เด็กธาตุอะไรนะ ไฟเตอร์นี่ก็อันตราย อันตรายพอๆกับ กีราติน่าเลย เป็นเด็กเคาน์เตอร์ที่ค่อนข้างแรง ก็ดูกันว่า จะชนะอีกไหมตาที่สอง ลบสักดาคลิปแรกหน่อยเถอะวะ มา นี่ขึ้นมือก็ค่อนข้างโอเคอยู่ เชมินสักไป แหม พอไง อืม เขาตีเราตาแรกไม่ได้ เรายังไม่ต้องใส่ผ้าคลุมก็ได้ กักไว้ก่อน เขาเลือกติดให้ตัวหลักนะ เขาจะ X Speed หรือปะ หรือว่า Leap เฮ้ย แต่เขา เขาใช้ Processor ไปแล้ว เราก็ อ่ะ ใส่หมวกไป ของคู่กาย ทุบไปก่อนที เอ้า ลืมเนี่ยทุกคน ลืมใช้ Professor อีกแล้ว เนี่ยมันชอบซ่อนเนี่ย ฮะ โทรศัพท์จอเล็กๆนี่ไม่ได้เลย มองไม่เห็น เขามีลีฟบนมือแน่เลยทุกคน นี่ไง เขาได้ตีเราก่อนร้อยสี่สิบเลยปะ เลือดเขาร้อยเจ็ดสิบอีกต่างหาก เนี่ย โอ้ร้อยสามสิบ เอาไงดีอ่ะ เอาไงดี เอาไงดี เมื่อกี้เขาตีเราร้อยสามสิบ นี่เราค่อนข้างแพ้ทางเขานะ เจ็ดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบ เป็นเก้าสิบ เก้าสิบ ไม่ค่อยเข้าใจ เอาไว้ก่อน <coughs> รีเสิร์ชต่อ เราก็ ไม่เคยแปลตัวนี้จริงๆจังๆสักที อืม ถ้าเขามีซาวิน่าหรือไซรัสบนมือ เราก็ตายอยู่ดี เราถอยมาตีเก้าสิบ ตีเก้าสิบ ตีร้อยสิบ เผื่อไอตัวฮิวขึ้นมือ เอ้ย กดตีเร็วๆ <laughs> เกือบไม่ทันแล้ว <coughs> เอาไปก่อนร้อยสิบ <coughs> ถ้าเขาถอย เราก็เอาไซรัสตามไปทุบ เขาจะถอยหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย เขา เขาตีสู้เราอะ โอ๊ย ตายเลยเหรอ เฮ้ย ฮะ แพ้อีกแล้ว เหี้ยเอ้ย เราต้องมีตาที่สามแก้มือไหมเนี่ย แบบว่า ยังไม่รู้ผลนะ อ่ะ ตานี้เราต้องยอมให้เขานะ ไม่เข้าใจนะ พอเจอท่านไหนที่เล่นเซียนๆอาจจะขัดใจก็ขออภัยด้วยนะ <coughs> ไม่ค่อยมีเซนส์กับเรื่องพวกนี้นะ โอ้โห เวลห้าสิบ น่ากลัวเหลือเกิน โอ้โห วอนอุลตร้าเลยเหรอ อุ้ย แล้วเขาใช้เด็กสายฟ้าฟาดซะด้วย ปิกาจู ปิกาจูเปล่า ว่ายังไง โอ้โห ลงการ์ดหมดมือเลย อุ้ย พาชิริสึว่ะ โอ้ พาชิริสึแล้วก็ปิกาจู อันนี้มันอวดเนี่ย <laughs> มันอวดรวยเนี่ยฮะ แกไม่คิดจะลงใบอื่นเลยหรือยังไง พาชิริสึนี่ก็ ตีแปดสิบได้เร็วๆเลยนะ อืม รักกูจังสองใบเนี่ย จบ turn ก่อน ตาหน้าเราก็ได้เปิดก่อนแล้วนะ แต่เขา เขาเล่นแบบไม่ ไม่ค่อยกลัวเลยนะทุกคน ตาหน้าเขาตีเขาอาจจะใส่ผ้าคลุม เอา เอาไงดี จะ จะตีขู่ไปก่อนไหม สักห้าสิบ หรือว่ายังดี ยังก็ได้ อ่ะ นี่เขากะจะใส่การ์ดแค่สี่ใบในเด็กเหรอทุกคน นะ ยังไงเนี่ย ไม่มีไอ้น็อตสายฟ้าในเด็กเหรอเนี่ย เป็นไปได้ไง เขาใส่ผ้าคลุมหรือเปล่า ไม่ใส่อ่ะ ไม่ใช่ ตีไปก่อน สี่สิบ นะ แต่ อ้าว กำลังจะบอกว่า แต่เราใจร้อนนะ เราจะตีเขาตายเลย <laughs> เออ อันนี้ก็ชนะแบบงงๆนะ เออ บอร์ดอะไรของเขาก็ไม่รู้ทุกคน ไม่มีการ์ด support สักใบเลย ก็ถือว่าตานี้ชนะนะ ชนะสองในสาม